ทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า กันบ้างนะคะแน่นอนว่าทุกๆประเทศอยากได้รับการจัดสรรที่เพียงพอนะคะแต่ปรากฏว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาทางด้านของสหภาพยุโรปนั้นมีผลกระทบที่แอสตราเซเนกานั้นส่งไปให้ไม่เพียงพอแล้วก็ไม่สามารถทำตามได้ตามสัญญาที่ตั้งเอาไว้นะคะแต่ปรากฏว่าที่อิตาลีเนี่ยเขาก็มีโรงงานของแอสตราเซเนกาเหมือนกันซึ่งโรงงานนี้เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องมีการผลิตเพื่อส่งออกไปยังออสเตรเลียกลายเป็นว่าอิตาลีก็เลยใช้คำสั่งพิเศษในการระงับการส่งออกในครั้งนี้หลังจากที่วัคซีนไม่เพียงพอค่ะรัฐบาลอิตาลีได้ออกคำสั่งระงับการส่งออกวัคซีนต้านโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ของแอสตราเซเนกาที่จะนำส่งให้กับออสเตรเลียซึ่งเป็นความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสหภาพยุโรปสะท้อนถึงกระแสความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้นหลังจากการจัดส่งวัคซีนในภูมิภาคยุโรปเป็นไปอย่างล่าช้าหลังจากอิตาลีและภูมิภาคยุโรปประสบปัญหาขาดแคลนวัคซีนอย่างต่อเนื่องประกอบกับออสเตรเลียนั้นถูกจัดว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำตามระเบียบข้อบังคับของ อี ยู คำสั่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกค่ะที่มีการบังคับใช้นโยบายใหม่ของ อี ยู ที่อนุญาตให้มีการควบคุมการส่งออกวัคซีนต้านโรคโควิด สิบเก้า ได้กระทบต่อการนำส่งวัคซีนจำนวน สองแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อย โดสที่บรรจุขวดที่โรงงานแห่งหนึ่งบริเวณใกล้กรุงโรมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่การผลิตวัคซีนของแอสตราเซเนกาที่ปัจจุบันได้นำส่งให้อิตาลีแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านโดสสหภาพยุโรปนั้นพยายามแจกจ่ายวัคซีนจำนวนมากให้กับประชาชนเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อผ่อนคลายมาตรการเข้มงวดที่กระทบการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็กระทบกับเศรษฐกิจของภูมิภาคยุโรปมานานหลายเดือนแล้วล่ะค่ะ
อืม แน่นอนวัคซีนถือว่าประเทศไหนๆก็อยากได้นะคะยิ่งอยากได้อยากมาเร็วๆเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ประชาชนได้ฉีดแล้วก็ป้องกันมากขึ้นเอื้อต่อภาวะเศรษฐกิจกันด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
เพราะว่าถ้าเศรษฐกิจยังคงย่ำแย่อยู่เนี่ยในส่วนของมาตรการต่างๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะมาตรการของภาครัฐ
อืม
ก็ต้องมีการประกาศออกมาอย่างต่อเนื่องทุกๆประเทศรวมไปถึงประเทศไทยกันด้วยนะคะ